สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดีวันเสาร์ครับที่ สามสิบ และ สามสิบ พฤศจิกายนครับ มาเจอกับเราอีกครั้งวันนี้น้าเล็กพรชัย คัดมาเน้นๆสามคู่น่าเชียร์คืนนี้สำหรับข้อมูลแน่นๆเพื่อทุกท่านได้เลือกรับชมรับฟังกันก่อนที่ทำการตัดสินใจอะไรลงไปในค่ำคืนนี้และฝากไว้หน่อยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและใครครับที่ยังไม่มีครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวคุณภาพหรืออ่าแอดไลน์หน้าช่องเข้าไปครับจะเข้าไปเอาแนวทางโดนๆโครงการสวยๆหรือใครเป็นสายบอลสดบอกเลยว่ากลุ่มของเรา บ้านของเราครอบครัวของเราเนี่ยมีกูรูชั้นนำคอยสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้คำแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะไม่ปล่อยให้ท่านได้เหงาหงอยเดียวดายอย่างแน่นอนอย่าลืมแอดไลน์หน้าช่องเข้าไปเป็นครอบครัวเดียวครับเรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับคู่แรกครับหยิบยกกันเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเตะกันในเวลาสามทุ่มครึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างยูเนียนเบอร์ลินครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคู่นี้ต้องบอกว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับทีมเยือนฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างที่จะดีเลยสองนัดหลังสุดเก็บชัยมารวดและที่สำคัญกองหน้าเริ่มผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำสองนัดกดไปสิบลูกเสียแค่สองส่วนยูเนียนเบอร์ลินต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับเสมอไปสองและแพ้ไปสามนัดล่าสุดบุกไปแพ้โวบวก หนึ่งศูนย์ คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันของสองทีมที่ความมั่นใจแตกต่างกันสุดขั้วครับทีมหนึ่งในห้างขายยาที่เริ่มมีประสิทธิภาพในเกมรุกมากขึ้นซาบีลองโซเห็นศักยภาพมาและกองหน้าทำตามเป้าหมายได้อย่างแน่นอนยิงเป็นกอบเป็นกำและส่วนไปยูเนียนเบอร์ลินถึงแม้จะได้เล่นในบ้านค่ำคืนนี้แต่ความมั่นใจความเป็นทีมมันหดหายถึงแม้ว่านักเตะตัวหลักจะอยู่ครบนะยูเนียนแต่ก็ยัง มันยังไม่เข้ารูปเข้ารอยนายใหญ่อย่างโบสเวสันยังปรับจูนไม่ได้ครับทำให้ยังต้องดิ้นรนกันไปคู่นี้ถ้าใครจะเลือกเชียร์ถึงแม้ว่าจะมาเยอะไปหน่อยแต่ให้เชียร์เลเวอร์เซนมาลุ้นเอาลูกที่สองกันน่าจะมาให้เราได้สดชื่นกันได้ครับคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะเลเวอร์เพราะยูเนียนเบอร์ลินกองหลังก็ไม่ได้เหนียวแน่นเท่าไหร่ตัวแรกไปเลเวอร์น่าจะสดชื่นครับส่วนคู่ที่สองครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่นี้เตะเที่ยงคืนครึ่ง ขุนคองเวสต์แฮมครับจะเปิดลอนดอนสเตเดียมครับรับการมาเยือนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลถือว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เลยเวสต์แฮมเพิ่งโชว์ฟอร์มสวยครับเพิ่งบุกไปเด็ดปีกสาลิกาไม่ได้ถึงบ้านเลย สองศูนย์ ส่วนอาร์เซนอลต้องบอกว่าฟอร์มกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหลังจากได้เพลย์เมเกอร์ตัวหลักของเขากลับมาบัญชาเกมก็ถือว่า มีสีมีสันมากเลยเมื่อมีมาร์ตินโอดิการ์ดอยู่ในสนามสองนัดกดไปแปดลูกเสียนัดเดียวถือว่าแจ่มเลยที่สำคัญฟาทิมบุรีกดสปอร์ติ้งลิสบอนถึง ห้าหนึ่งและที่สำคัญเป็นเกมเยือนด้วย คู่นี้ต้องบอกว่าถึงแม้เป็นทีมเยือนอาร์เซนอลต้องการสองลูกเช่นกัน ถึงจะได้ยิ้มมุมปากแต่ก็ไม่น่าจะใช่เหลือบากกว่าแรงอะไรมากมายครับเพราะ ทางตรงเวสต์แฮม ที่ ชนะ สาริกาไม่ได้ก็ใช้ลูกฉับฉวยหน่อยแต่ก็โดนสาริกาบุกอยู่ขยโยกอยู่เป็นระยะระยะเหมือนกันแต่ค่ำคืนนี้การเสถียรการมีโอกาสในสนามของอาร์เซนอลน่าจะเป็นตัวเปลี่ยนสำคัญครับที่จะพาอาร์เซนอลคว้าสามแต้มกลับบ้านได้ค่ำคืนนี้ตัวที่สองก็ยังอยู่ที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลครับส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นศึกลาลีกาสเปนเป็นการเจอกันระหว่างครับเรอัลบายาโดลิดครับทีมอันดับบ๊วยนะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของตาหมีแอตเลติโกมาดริดคู่นี้เตะตีสามคู่นี้ต้องบอกว่าบายาโดลิดฟอร์มไม่ค่อยดีครับถึงแม้ว่าช่วงหลังอาจจะมีเก็บแต้มได้บ้างครับแต่ก็ยังกระท่อนกระแท่นยังต้องกระเสือกกระสนสำหรับน้องใหม่ครับส่วนแอตมาดริดนี่ฟอร์มจัดจัดห้านัดหลังสุดชนะรวดกดไปสิบสามลูกเสียแค่ลูกเดียวจากห้านัดหลังสุดและที่สำคัญแชมเปี้ยนลีกกดสปาร์ตาปาร์คมาถึง หกศูนย์ แถมเป็นเกมเยือนด้วยคู่นี้ก็ต้องการสองลูกเช่นกันสำหรับตาหมีเพื่อที่จะได้สดชื่นลูกเดียวทำได้แค่เสมอตัวแต่ถ้าจะเลือกเชียร์ก็ยังให้เลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนจากแอตมาดริดอยู่ดีสามคู่ใหญ่ค่ำคืนนี้ถ้าจะเลือกเชียร์ทีมเยือนทั้งหมดนะก็จะเป็น ลาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น อาร์เซนอลแล้วก็แอตมาดริดค่ำคืนนี้น่าจะมีให้เราสดชื่นได้บ้างละก็ชอบคู่ไหนอยากเชียร์คู่ไหนเห็นทัศนะตรงกันกับป๋าก็เลือกจิ้มเอาครับน่าจะสดชื่นน่าจะรับทรัพย์ค่ำคืนนี้และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้หน่อยนี่คือช่องใหม่เลยเพราะช่องเก่ามันปลิวไปแล้ว ก็ อยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับป๋าไม่ยากครับแอดไลน์หน้าช่องเข้าไปเลยนะเข้าฟรีครับเข้าไปก็จะเจอน้องแอดมินสาวสวยแหละสมัครสมาชิกสมัครฟรีนะบอกว่าอยากเข้ากลุ่มมาจากป๋าเล็กอยากเข้ากลุ่มทีเด็ดเดี๋ยวน้องเขาจัดการให้ครับวันนี้ป๋าไปแล้วแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ